MG เดินหน้าขยายตลาดรถยนต์ อี วี ในไทยเพิ่มด้วย เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ เผยโฉมพวงมาลัยขวาครั้งแรกของโลกในไทยปลายเดือนนี้ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเวลานี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม MG ได้นำรถยนต์ไฟฟ้า IM LS ซิกซ์ เอส ยู วี ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย IM Motor ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่าง เอส เอ ซี Motor จางเจียงไฮเทค และ Alibaba Group ซึ่งในปีที่แล้วผมเคยพาทุกคนไปเดินดูรอบคันกันมาแล้ว ทั้งดีไซน์โดยรวมของรถ และสเปคต่างๆเบื้องต้น แต่ตัวรถที่มาโชว์ตัวในครั้งนั้นเป็นเวอร์ชั่นพวงมาลัยซ้าย ในปีนี้ MG ยืนยันอีกรอบว่าเตรียมเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวอีกครั้งในประเทศไทย แต่ในปีนี้จะมาในชื่อที่สั้นและเข้าใจง่ายขึ้นว่า MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ ที่สำคัญตัวรถที่จะถูกเผยโฉมในครั้งนี้ จะเป็นการเปิดตัวเวอร์ชันพวงมาลัยขวาครั้งแรกของโลก นั่นหมายความว่าช่วงเวลาของการทำตลาดในประเทศไทยของ ไอ เอ็ม ซิกซ์ นั้นใกล้เข้ามาอย่างมากแล้ว และก่อนที่จะเจอคันจริงในช่วงปลายเดือนนี้ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ก่อนว่ามีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับ MG ไอ เอ็ม ซิกซ์ นั้นเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดในประเทศจีนในชื่อ จี จี แอล เอส ซิกซ์ ถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ สาม ของทางค่าย IM Motor ต่อจากรุ่นพี่อย่าง IM LS เซเว่น และ IM แอล เซเว่น โดยความหมายของชื่อแบรนด์นั้น ไอ เอ็ม ย่อมาจาก Intelligent Mobility ซึ่งเป็นแบรนด์ บี อี วี อัจฉริยะใหม่จากทางบริษัทแม่ของ MG สำหรับภาพรวมภายนอกของรถนั้นมาพร้อมกับเส้นสายการออกแบบที่นุ่มนวล หน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า ติดตั้งโลโก้ ไอ เอ็ม กลางกระจังหน้า ประกบข้างด้วยชุดโคมไฟเฮดไลท์ที่มีรูปทรงคล้ายกับบูมเมอแรง กันชนหน้าเป็นสี Gloss Black ตัดกับสีตัวรถ โดยทั้งสองข้างของกันชนหน้านั้นมีช่องแอร์ จริง ช่วยลดแรงต้านอากาศของหน้ารถ โดย ไอ เอ็ม ซิกซ์ นั้นจะมาพร้อมกับค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ ศูนย์จุดสองสามเจ็ด ซี ดี เส้นสายตัวถังด้านข้างของรถนั้นให้อารมณ์พลิ้วไหว หลังคาเป็นแบบลาดเอียงสไตล์ฟาสต์แบ็ก ชายล่างประตูมีการตกแต่งแถบวัสดุสีดำเล็กน้อย เมื่อจับประตูเป็นแบบ pop-up แนบไปกับตัวถัง มาพร้อมกับล้ออัลลอยแบบ lightweight ขนาด ยี่สิบ นิ้ว และตัวเลือกขนาดล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ที่เป็น Sport High Performance ที่มาพร้อมกับยาง สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ในล้อคู่หน้า และ สองหกห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด สำหรับล้อคู่หลัง สำหรับมิติ Dimension ของรถนั้นมีความยาว สี่พันเก้าร้อยสี่ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ตัวรถถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในกลุ่ม เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกลางถึงใหญ่ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นให้ความทันสมัยอย่างมากครับ โดดเด่นด้วยหน้าจอแสดงผลหลักแบบ Ultra Wide Screen ความละเอียด โฟร์ เค ขนาด ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว ติดตั้งแบบลอยตัวเหนือคอนโซลหน้า และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าที่ติดตั้งข้างกันขนาด สิบห้าจุดห้า นิ้ว ขณะที่หน้าจอแดชบอร์ดส่วนกลางนั้นมีขนาด สิบจุดห้า นิ้ว ติดตั้งตำแหน่งคอนโซลกลาง ประมวลผลด้วยระบบปฏิบัติการ ไอ เอ็ม โอ เอส สองจุดศูนย์ ที่ IM Motor นั้นพัฒนาขึ้นเอง ขับเคลื่อนการประมวลผลด้วยชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า ถัดลงมาจากหน้าจอกลางนั้นจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และช่องวางของ โดยคอนโซลกลางนั้นจะเป็นแบบ Double Layer สามารถเก็บของหรือกระเป๋าขนาดเล็กได้ในชั้นล่าง พวงมาลัยของรถนั้นจะมีให้เลือกทั้งที่เป็นแบบพวงมาลัยแบบกลมธรรมดา และพวงมาลัยแบบ Yoke Steering ปรับไฟฟ้าได้สี่ทิศทาง สำหรับเบาะนั่งของรถนั้นจะมาพร้อมกับดีไซน์ตัดเย็บที่คล้ายกันกับลวดลายของโซฟา ตำแหน่งเบาะนั่งฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าได้ สิบสอง ทิศทาง ผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง ส่วนตำแหน่งเบาะกลางแถวที่สองสามารถปรับพับเป็นที่วางแขนของผู้โดยสารตอนหลังได้ มาพร้อมกับลำโพง ยี่สิบ ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร สร้างบรรยากาศในการขับขี่ด้วยไฟ Ambient Light สองร้อยห้าสิบหก เฉดสี พร้อมกับหลังคากระจก Panoramic Roof เต็มบาน ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นในตลาดต่างประเทศ ไอ เอ็ม ซิกซ์ จะมีขุมพลัง สี่ รูปแบบทางเลือกก็คือ ไอ เอ็ม ซิกซ์ Rear Wheel Drive Standard Range มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังสูงสุด สามร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน ห้าจุดเก้า วินาที จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ความจุ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี รุ่น ไอ เอ็ม ซิกซ์ Rear Wheel Drive Long Range มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังรวมสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำได้ใน ห้าจุดเก้า วินาที จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ความจุ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร รุ่น ไอ เอ็ม ซิกซ์ Rear Wheel Drive Super Long Range มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้ใน ห้าจุดห้า วินาที จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดที่ เจ็ดร้อยหกสิบ กิโลเมตร และรุ่นท็อปสุด ไอ เอ็ม ซิกซ์ All Wheel Drive Super Performance ขับเคลื่อนสี่ล้อ ด้วยมอเตอร์คู่ขนาด เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตร สามารถช่วยให้รถทะยานความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ใน สามจุดสี่แปด วินาที จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุดที่ เจ็ดร้อยสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ขณะที่ความเร็วสูงสุดของรถนั้นทำได้ที่ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับชุดแบตเตอรี่ที่ใช้กับ ไอ เอ็ม ซิก นั้นรองรับแรงดันไฟสูงสุดที่ แปดร้อย โวลต์ ผลิตโดยบริษัท United Auto Battery ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่าง ซี เอ ที แอล และ เอส เอ ไอ ซี Motor รองรับการชาร์จไฟที่กำลังไฟสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ช่วยให้ตัวรถสามารถเดินทางได้ไกล ห้าร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาที และ สองร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง ห้า นาทีเท่านั้น นอกจากนั้นทางค่ายยังมีชุดแบตเตอรี่ที่เป็นเทคโนโลยีแบบกึ่ง Solid State ด้วย ซึ่งล่าสุดถูกเปิดตัวใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าของค่ายอย่าง ไอ เอ็ม แอล ซิก รุ่นท็อปเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ตัวแบตเตอรี่นั้นทำงานบนแพลตฟอร์มแรงดันไฟ เก้าร้อย โวลต์ และเป็นแบบกึ่ง Solid State ขนาดความจุ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถพารถเดินทางได้ไกลมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน ส่วนด้านการรีชาร์จพลังงานนั้น เฉพาะในรุ่น แอล ซิก Max Lightyear Edition สามารถรองรับการชาร์จไฟกับสถานีชาร์จความเร็วสูงที่ สี่ร้อย กิโลวัตต์ สามารถให้ระยะเดินทางได้ไกล สี่ร้อย กิโลเมตร ชาร์จไฟเพียง สิบสอง นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจอย่างมาก โดยคันจริงที่จะเป็นเวอร์ชันพวงมาลัยขวานั้น จะถูกเปิดตัวที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ โดยประเทศไทยจะเป็นที่แรกของโลกสำหรับการเผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวด้วย ซึ่งในวันดังกล่าวผมและทางทีมงานจะติดตามข้อมูลและรายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับเจ้า MG ไอ เอ็ม ซิก คันนี้ โดยรูปลักษณ์การออกแบบ รวมไปถึงเทคโนโลยีของรถและแบตเตอรี่นั้น น่าสนใจหรือไม่หากเข้าทำตลาดในไทยเร็วๆนี้ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ